ได้1 นาทีดีกว่าไม่ทำ บุญคืออาหารใจ ทานคืออาหารกาย ทานเป็นได้บุญทานไม่เป็นได้บาป พระเจ้าประสงค์กันได้ ฉันก็ รับประทานกันแล้ว คำพูดก็ว่าไปวัดทำบุญ ยังไม่ได้ทำบุญเลยก็ทำบาปแล้วไปวัดทำบุญอย่าพูดอย่าคุยกัน ไปวัดนะไม่ใช่ไปบ้าน ช่วยพระสงฆ์รักษาศาสนา โดย ในสถานที่แห่งนี้ คือสถานที่ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์โดยเฉพาะในนามพ่อแม่หลวงปู่มั่น ที่พวกเราทำไมไม่ช่วยกันรักษามาวัดทำบุญ บุญคือความสงบอาหารใจ ถ้าใจมีบุญใจก็รู้บาปเป็นยังไง คนเราไม่เคยดูใจดูแต่ร่างกาย สังขารร่างกายของคุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่ของเรา ของบูดของเน่าของเฒ่าของแก่ของคุณพ่อคุณแม่เกิดแล้วแก่เก็บตาย ใจไม่แก่ใจไม่เจ็บใจไม่ตายมันดู ใจทุกดวงอยากมาทำบุญสัมภเวสีสัตว์แสวงหาที่เกิด อยากมาทำบุญ แต่มาแล้วไปหลงกายว่าเป็นตัวกูตัวกู หาวันยังค่ำคืนยังรุ่งมาแต่งเท่าไรรักษาเท่าไหร่โรงพยาบาลรัก กี่ท่านกี่ท่านรักษาคนไม่ตายไม่มี ถึงที่ไหนก็แก่ก็ตายทั้งขานร่างกายไม่ใช่ของเราของบูดของเน่าของเฒ่าของแก่ ของคุณพ่อคุณแม่เกิดแล้วแก่เก็บตายอยากให้ทำบุญเข้าใจคำว่าไปวัดทำบุญ ส่วนมากไม่ตะพากันทำบาป แต่เห็นบุญยังไงล่ะไม่เคยทำบุญดูบุญดูลมเข้าลมออกดูลมเข้าลมออกพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ก็ดูลมเข้าลมออก ของบูดของเน่าทำไมดีดิ จะถวาย ผ้าป่านิดๆหน่อยๆเปิดกระเป๋าออกมา พับไปพับมาพับไปพับมาใบเขียวๆออกมาใส่ก็ ใบแดงๆเก็บไว้ เวลาเขียนคิ้วทาปากราคาเท่าไหร่ทำได้เล็บมือ10 นิ้วเล็บเท้า10 นิ้วเดี๋ยวก็ได้จ่ายค่านิ้วตีนนิ้วมือ ทำได้แต่จะทำทานเนี่ยยาก เพราะเราไม่รู้ว่าทำบุญคืออะไร ปัญญา เข้าวัดไม่ทำบุญ มิตรมาวุ่นวาย ของทานของวุ่นวายของยุ่ง ได้ยินไหมคำเสียงของพระพุทธเจ้าคนเราชอบยุ่ง ยุ่งหรือไม่ยุ่งถามใจเราเอง เราไปวัดทำบุญหรือไปทำบาป ไปทำบุญหรือไปเอาบุญ นี่หลวงปู่พูดยังไม่ได้ยินนั่น สมัยก่อนพ่อแม่หลวงปู่เคยเตือนลูกศิษย์ลูกหาบอกว่าสมัยต่อไป เป็นสมัยเป่าปีใส่หูบักแล รู้จักไหมหูบักแล หลวงปู่กำลังเป่าปีอยู่นี่ ถ้าหูคนก็พอได้แล้ว <coughs> นี่เป็นหูอะไรก็ไม่รู้นะ นี่ไม่สนใจเป็นอย่างนี้แหละไม่สนใจคำว่าไปวัดทำบุญ นิมนต์หลวงปู่มาพาทำบุญ ไปทำ มีแต่ไปเอาบุญโอ้ย ไม่ได้อะไรแล้ว ช่วยกันรักษาพระพุทธศาสนาเข้าวัด สังรวมกาย ได้กราบได้ไหว้สังรวมวาจาอิมินาสกาเลนะสังรวมจิตใจ ให้ใจนิ่งให้ใจสงบ ไว้ปากเสียศีลไว้ตินตกต้นไม้พูดมากศีลขาดพูดน้อยพลอยดี ยิ่งไม่พูดยิ่งดี วัดนะไม่ใช่บ้านนะ จะพูดอะไรก็พูดได้จะนั่งจะอะไรก็นั่งได้แต่วัดนะนั่งไม่ได้ต้องได้กราบเสียก่อนนี่ เอาเก้าอี้มานั่งเลยไม่ได้กราบเลยนี่ วิทยกมือใส่ศีรษะแล้วก็ไปเลยกลับเลย คำพูดก็ว่าไปทำบุญโกหกตนเอง โกหกลูกหลานโกหกญาติพี่น้องโกหกหมู่พวกคำว่าไปวัดทำบุญไปวัดทำบุญมีแต่ยุ่ง เราไม่ดูใจผลสุดท้ายก็เลยมีแต่ความยุ่ง ให้เขาไม่พูดมากหรอกพูดมากก็แค่นั้นนะอยากให้ทำนั่งดูลมเข้าลมออกอยู่ที่บ้านก็ทำได้ เห็นลมก็ใจเห็นใจก็เห็นสวรรค์สวรรค์ในอกนรกในใจ ไม่ได้ไปหาสวรรค์นะ พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่าไป หาในใจ อยากเห็นนรกก็อยู่ที่ใจ ข้อเดียวคำเดียว ถ้าไปอยากไปสวรรค์ไปนิพพานให้หาความมีออกจากใจ ใจมีอะไรบ้าง ถามใจเราเอง ด้วยอำนาจบุญกุศลเราก็ลูกหลานญาติพี่น้องโดยเฉพาะพระเจ้าพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์มา แสดงความปรองดองสมานสามัคคีรวมกันครั้งนี้เป็นบุญกุศลบุญกุศลของออกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องตลอดพระเจ้าพระสงฆ์ได้มารวมกัน เป็นบุญกุศลบุญกุศลพวกเราได้ทำแล้วนี่บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์พร้อมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็จงมารวมกันปกป้องปกปักรักษาญาติพี่น้อง ตลอดทั้ง พระเจ้าพระสงฆ์จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจหายจากทุกข์ เดินทาง สบายตลอดสิ่งใด สิ่งใดก็จงสำเร็จจงสำเร็จโดยเฉพาะ คำสอน พระเจ้า จง ตั้งใจ ตามธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วจงมีดวงจิตดวง วันได้เห็นพระนิพพานในปัจจุบันในชาตินี้เถิด
ตรงที่ นั่งนะครับ ตรงเนี้ยเลย เอาเหรอ